You have
เยี่ยม
Defeated an enemy.
คลิปกำลังถูกส่งออกไป ถอย
An ally has legendary.
กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยแล้วกันนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกครั้งกับช่อง JB Gamer คนดีคนเดิมอีกแล้วนะฮะ เกมนี้ผมมาเล่นYenaในตำแหน่ง offlane นะครับ ตอนเลือกตัวผมนึกว่าผมจะเจอเป็นเอมิลี่นะฮะแต่เกมนี้เจอเป็นมาก็
ทุกคนล้วนมีจุดอ่อน
ดีกว่าเดิมนิดนึงฮะเราจะได้ไม่ต้องออกตัดเลือดนะครับจะได้ออกเป็น full damage แบบ 100% ไปเลยนะ เดี๋ยวเราออกดาบกัน damage หน่อยสักชิ้นหนึ่งก็น่าจะโอเคนะฮะ แต่ต้นเกมออกแค่รองเท้าเกราะก็น่าจะเพียงพอนะ ว่าไงน้องเอาเปล่าเอาโดนนะโดนนะเอาใบ ยังไงจะเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาตัวนี้มันเฮ้ยเอ้ยโอ้ย เดี๋ยว <laughs> น้องมันจะเอาว่ะ ค่อนข้างตึงนะตัวนี้ค่อนข้างตึงนะเขากดเราได้แต่เขาจะได้ใจนะ ต้องคอยระวังนิดนึงอันตอดนิดนึงนะ
พร้อมสำหรับเรื่องไม่คาดคิดเสมอ
ยังไงยังไง จะต้องระวัง skill 2เขาให้ดีนะฮะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
แปะโดนหัวเราน่าจะแตกนะ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเผื่อเขาไม่กลับบ้านนะ ยังไงน้องน้องจะเอาเปล่า น้องกลับบ้านยังอ้าวน้องไม่กลับอย่าซิเลงอย่าซิเลงอะน้องอ้าวถ้าครบ2 stack ใบแตกนะน้องว่าไงเอาเข้ามาดิเรียบร้อย เป็นไง คือถ้าYenaมันจะมี stack อยู่ที่เท้านะครับถ้าครบ4 stack มันจะใบนะทำให้เขากดอะไรไม่ได้แป๊บหนึ่งนะ อันนี้เขาอาจจะประมาทเราไปนิดนึงนะฮะเพราะว่าต้นเกมเขากดเราได้ ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนของเรานะฮะ
ราคา
ก็พูดไปโอ้โห เป็นไงแวนมา คือซีซั่นใหม่นี่แวนค่อนข้างมามากๆนะฮะ ถ้าทีมไหนมีแวน เล่นเป็นๆในต้นเกมค่อนข้างโหดเลยนะ แต่เกมนี้เราแวนทีมเราก็น่าจะเป็นงานอยู่ เกมนี้ก็
หากเป็น ศัตรูแล้ว
first blood ต้นเกมน่าจะไม่ยากเย็นเท่าไหร่
ก็จะเป็นศัตรูตลอดไป
เขียว wave ก่อนนะ เดินกลางว่าเมียเราอยู่
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ล่างเดี๋ยวเสีย wave คี ถุย wave ฟรีนะ <laughs> น่าเสียดาย โอเคตอนนี้การเงินแล้วน่าจะนำ offlane เขาอยู่นะ
ผลไม้พิเศษ
เอาล่างมีประเด็นอีกแล้วอ้าว
เราจะ
เป็นไง
ทะเลทรายอันกว้าง
สลิมโดนรัวๆ พอถ้าเดี๋ยวมันเหมือนมันจะอยู่ใกล้เรานะ
ที่มีเลือด
คือ
ป้อมเลนกลางของเรา
Yena มันจะมี2ดาบนะถ้าเป็นดาบใหญ่ ถ้าเรากด skill มันจะกัน damage 30 หรือ 40% นะครับผมจำไม่ค่อยได้นะน่าจะพอรับ damage ของม้าได้อยู่นะต้นเกมเดี๋ยว พวกเข้าป่ายังไงน้องซีเลงเหรอซีเลงเหรอ มานี่ดิ ซีเลงใช่ไหม แตก เอาดิมาดิมา ยังไงน้อง เรียบร้อย <laughs> แตก double kill ไป โอเค เคลียร์ wave นะฮะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่ามีอะไรให้เราตัดบ้าง คลิปเล็กคลิปน้อยเอาให้หมดนะฮะอันนี้จริงๆก็ถ้าเราได้ก็รวยนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอเค ไป
คนล้วนมีจุด
เหมือน wave จะมาเดี๋ยวเคลียร์ wave อีก wave นึงเดี๋ยวค่อยเดินนะ เอามายังไงยังไงไม่หลบด้วยไม่หลบอ้าวยังไงแตกนะน้องแตกนะ ยังไงขึ้นไหมขึ้นไหม จะเข้าแหละจะเข้าแหละแปะมาอ้าว เฮ้ยแหมใจนายมันได้มันน้อง คือแปะเขาแปะ skill 2เขารอจังหวะเราชาร์จนะ แต่จังหวะเราชาร์จเรากัน damage นะครับเขาอาจจะไม่รู้หรือเปล่า แต่ ก็น่าจะรู้กันทุกคนนะ ตอนนี้มาก็ค่อนข้างตายรัวๆถ้าเราได้ต้นเกมอย่างนี้บอกเลยว่าตึงแล้ว
ความเชื่อใจ
คือมาในเล่นยากแล้ว เพราะว่า
ราคาแพง
เราแค่ต้องการตอดเลือดเขาก่อนเขาจะขึ้นควงมานะ ทำให้เขาเล่นยากนะฮะ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
คือถ้าเราตอดได้ก่อนอย่างนี้เราได้ เปรียบมากๆนะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว ยังไงน้องยังไงเอาป่ะควงเห็นไหม พอถ้าเราตอดเลือดเขาได้เขาก็จะควงมาได้ไม่นานนะ มีฟิกนะน้องเป็นไง
นี่คือราคาของความโลภยังไงล่ะ
ตอนนี้มาโดนกดยับแล้วนะ โอ้ทีมเราก็กดยับเลย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เกมนี้ดูแล้วไม่น่ายากนะ ถ้ามาตรงนี้ เคลียร์ creep ไปโอเค ทีมเขาตาย3โอ้ตอนนี้ทีมเราโถมหนักมากนะเนี่ย จะถึง10 นาทีหรือเปล่าเกมนี้ มีแวนด้วย น่าจะไม่ยากมากนะฮะ บัฟแดงไม่อยู่แล้วโอเคเฮ้ยเพิ่งเกิด
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เดี๋ยวเราตีคลิปเล็กก่อนนะฮะ จะดูกันว่าป่าเขาจะมาป่ะ แต่มาเห็นแล้วนะ เอามายังไงจะเอาละน้อง ถ้าไม่มีใครมาตายนะ เดี๋ยวเอมิลี่มาต้องรีบถอยนะฮะ เดี๋ยวจะเป็นช็อตโยนนะ ยังไง
จงเตรียมพร้อม
คือถ้า ไม่มีอะไรทำก็ตีพวกคลิปเล็กคลิปน้อย ไปก่อน
Your team has destroyed a tower.
โอเค 59 บาท เอามา
โจมตีบ้านศัตรูเลย
ตายเปล่าช็อตนี้ตายอ้าวเลือดเลือดน้อยๆทำไมไม่กลับ เอาควงเอา เฮ้ย จะรีบลงทำไม ยังไงรอดยากนะน้อง เฮ้ยทันไหมเนี่ย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นิดเดียว พี่ไม่ให้รอดหรอกนะน้อง เป็นไง
มุ่งไปข้างหน้าสู่โลกใบใหม่
มาโดนยับยับ
ไม่มีใครหยุดข้าได้
โอเคเราก็เคลียร์คลิปได้เลยนะฮะ เพราะทีมเขาก็ตายรวมๆกันนะ แล้วเรากลับบ้านไปรีกันนะฮะ โอ้โห บอกแล้วซีซั่นใหม่นี่แวนค่อนข้างแรงและโหดมากๆนะฮะ ถ้าโถมต้นเกมนะอย่างนี้บอกเลยว่า
ความเชื่อใจนั้น
เกมนี้ไม่น่ายากแล้วน่าจะง่ายแล้ว
ราคา
Your team has destroyed a tower.
แวนเจาะรัวๆ ไป ตอนนี้ทีมเขาน่าจะพังแล้วนะเล่นยากแล้วนะ เราก็ หน้าที่ offlane ก็คือ แยกดัน wave ขึ้นไปให้สูงที่สุดนะครับ ก็ป้อมถ้าเราได้เปรียบ ไม่ต้องปล่อยนะฮะ เอาป้อมด้วยนะกันป้อมด้วย เอามาอ้าวเจออเลสเตอร์เรียบร้อยอย่างนี้ไม่น่ารอดนะน้องเรียบร้อย
นี่คือราคาของความโลภ
ไม่ได้ควงเลยมา ตาย พยายามอย่าปล่อยป้อมนะฮะเล่น offlane เพื่อนมันมีปลาเค็มมีปลาเค็ม เติมหน่อยเติมหน่อยเอาว่าไง ทันไหม ผมมาแล้ว รอเลี้ยว รอเลี้ยวมานี่แบทสวย ไม่ให้รอดหรอกนะเอาเฮ้ย คลิปไม่มีโอ้ คลิปมันจะเดินเข้า เอามาว่าไงจะเข้าเบ้าหนุ่มมาดิ ตอนนี้ โอ้เดี๋ยวเราจะได้บาแลกในหรือเปล่า แวนเอาป่ะ ดึงมาสวยตัวมัน แตก น้องลิมน้องลิมตีไม่เข้า มึงใส่จนจัด โอ้เพื่อนเราก็กดดันอย่างต่อเนื่องนะตอนนี้ เจ้าบาแลกให้ได้ ขอฟ้าก่อน ตัดบัฟเขาก่อนนะฮะ ทีมเขาก็พยายามกันสุดชีวิตนะ
ทุกสิ่งที่มีเลือดออก
แต่น่าจะไม่ทันแล้วมั้งแวนเกิดแล้ว
ฆ่าได้ทั้งนั้น
Legendary!
ยังไงเพื่อน ถอยไหม ไม่ถอยวะทีมไม่ถอยวะ แล้วก็ตัดบัฟก่อนนะฮะ ดาร์กเกิดเพื่อนว่าไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนจะเอาเพื่อนจะเอาเอาดิ เรียบร้อย มาดิน้อง เอาโดนจับเอามาเนี้ยเอามาเนี้ยโอ้โห เอาเวฟเข้าอย่างนี้ น่าจะจบแล้วเนี่ย ตาย5โหไม่น่ารอดฮะเกมนี้จบด้วยความเร็วสูงโอ้โห8 นาที ไม่ถึง10 นาทีด้วยซ้ำเอาตีป้อมเลยแล้วกันไหนๆก็จบแล้ว จบไป เกมนี้บอกเลยว่าจบเร็วมากนะครับทีมเราโถมแบบหนักมากนะ Legendary ไป ทีมเขาแทบไม่ได้เล่นเลยนะฮะ เพราะว่าไอซีซั่นใหม่นี่ แวนค่อนข้างโหดมากๆนะ ถ้าเจอคนเล่นเป็นนี่บอกเลยว่าลำบากนะฮะ ชนะด้วยความสวยงาม ได้ Legendary อยู่แต่ว่าแวนน่าจะได้ MVP นะฮะ ว่าอะไรแวนเล่นโหดมากนะฮะเกมนี้ MVP ก็สมราคา ยังไงเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลย ส่วนจะเป็นคลิปอะไรต่อไปนั้นฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ผมก็สวัสดีครับ